สวัสดีครับผม สวัสดี อ่า เอฟ ซี มิตรภาพไทยลาวทุกท่านนะครับ คลิปนี้พามาเบิ่งหน้างานของเสียกึนะครับ นี่ที่ว่าเพิ่นมาไถไอ้ที่ข้างบ้านผมนะครับ นั่นก็คือบ้านผมครับ หน้าติดทางหลังติดผู้ครับผม เดี๋ยวไปเห็นหลังคาสีเขียวสีก็แต่ว่ากล้องกล้องผมนี่มันเลี้ยวพอเห็นนะครับ เพราะว่ากล้องมันเป็นเลนส์ซูเปอร์วิวครับผม นี่ ถ้าเบิ่งหน้างานของเสียกึครับ แล่นรถผ่านไปว่างหันก็พอดีมาเอากระสอบปุ๋ยพร้อมครับก็ไอ้แนวกิน เลยแวะทายกันจักหน่อยนะครับนี่ อันนี้เสียเกอร์เพิ่นก็ไถปลูกอ้อยแล้วครับเนี่ยปลูกอ้อยที่แปลงนี่ ได้ปล่อยไว้เป็นป่ารกร้างมา หนึ่งปีนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ปลูกอ้อยคือเก่าแหละครับนั่น พี่น้องเพื่อนครับพี่น้องอ้อยนะครับผมอ้อยไอ้แยะน้ำมึงสั่นละนะครับผม ก็ได้เว้นไปปีนึง นะครับ หลังจาก อ่าปีนึงผ่านไปกะ ไถใช้อ้อยครับราคาน่าจะเล่าใจมั้งนะครับผม ที่นี่ก็เป็นที่ดิน อ่าดินลูกลังนะครับผม ลูกลัง เหนียวลูกลังนะครับผมแดงๆนะครับ นี่ เอ็ม เก้าห้านะครับผม อ๋อ เอ็ม เก้าห้านี่ก็ไถไอ้บุกเบิกให้นะครับไถคนผ่านสามให้แล้วก็เสียกึใส่ผ่านสี่มามาตีดินให้นะครับ นี่นะครับผม ดินสภาพแบบนี้พร้อมปลูกเลยนะครับเนี่ย บ่ต้องปั้นก็ได้ครับ นี่ <coughs> ถ้าเฮาไถมีห้อยซุ่มๆ อ่าจักหน่อยนะครับผมดินมันสิแตกมันสิละเอียดเดียวกันนะครับ แล้วสภาพแบบนี้พร้อมปลูกครับเนี่ย นะครับผม ถ้าเฮาไถใส่แดด ใส่ตอนที่มันแห้งๆแรงๆฝนบ่ตกมาใส่ก่อนครับไถขึ้นเวลาเฮาคนเรามันจะเป็นบ่บ่มูลแบบนี้ครับมันจะเป็นก้อนเป็นปื้นเป็นปื้นเลยครับ อันนั้นต้องปั้นอีกเที่ยนึงนะครับผม แถวบ้านผมนี่เวลาสิปลูกอ้อยกะ กะเบิ่งไอ้ สภาพดินนะครับ แต่ไถใส่แห้งๆก็จำเป็นต้องได้ปั้นครับเพราะว่าก่อนฉีไถมันบ่แตกนะครับผม แต่ว่าถ้าไถหลังฝนตกแล้ว ไถผ่านสามแล้วก็ผ่านพ่วนพ่อนะครับผมไถสองเที่ยแล้วก็พร้อมปลูกเลยนะครับ นี่อันนั้นก็เป็นอ้อยตอนแรกครับของเสียกือกัน ปลูกก้อนนานี่ครับผม งามแล้วครับของเพิ่น ดินผู้ดินติดผู้ โอ้ แลนมวนในว่ารถเสียกือไหม อันนี้ประสงค์แห้งครับ ถ้าโดนก็ใส่คีบถ้าโดนก็ถอดคีบออกได้ครับเนี่ยเพราะว่าโค้งคีบเพิ่นไอ้ มันตายตัวติดรถเลยนะครับผม เนี่ยอยู่ด้านหลังคนขับครับ โอ้ จะเปลืองดอกยางนะวะยางนาไหม อู้ย ใส่งานแบบโซตายแห้ง <laughs> อุ้ย อู้ โอ้ นี่ครับ รถเจ้าของมีรถไถหน่อยนะผม ยานมันไถบ่เขามันก็ไถบ่เขาอยู่แล้วล่ะครับถามมาไถดินเปิดไม้สิ เราก็ได้จ้างไอ้ รถในบ้านเพิ่นแหละครับ เอ็ม เก้าห้า นะครับผมให้มาค้นพันสามให้ก่อนเราไอ้ของพ่วนนะครับ นี่ โอ้ขอท่าผม ดินเป็นลูกล่างแบบนี้นะครับผม อ่า ผมว่ามันก็บ่ค่อยเหมาะกับการปลูกอ้อยปานใดครับ ถามว่าปลูกได้บ่ก็ปลูกได้ครับผม แต่ว่าต่อสามต่อสี่พวกนี้ครับ บ่ได้เลยนะครับผม แม่นได้กับของยองแข็งยังครับ ถ้าเป็นดินลูกรังนะ นะครับ นี่ มีแต่หินอ้อยต้อยครับเนี่ย ขุดขึ้นมีแต่ก้อนหินเลยครับเนี่ย ปลูกอ้อยได้ครับแต่ว่าต่อ ต่อในระยะยาวสิบ่ได้นะครับผม แม่นแท้ดินทรายครับ ประเภทเฮ็ดอ้อยครับผมดินทราย ต่อสองได้ยากครับ ตัดออกต่อที่สองก็เกิดขึ้นมาของยองแข็งยังตัดใส่แรงมาครับเนี่ย ตายครับผมดินทราย <laughs> นะครับ มันลั่งเป็นอ้อยน้อยๆไปเลยครับหญ้าก็หลายเพราะหญ้าครับบ้านเนี่ย ตอนปลูกนี่ ดินนี่ยังก็ปลูกงามครับเพราะว่ามันปลูกเป็นย่ามนะผมเราก็ตอนปลูกเขาเนี่ย มันใส่ปุ๋ยรองพื้นไปพร้อมครับ มันก็เลยงามนะครับผมแล้วดินมันก็บ่แน่นนะครับ นี่ ดินแบบนี้ต่อแรกงามครับ งามต่อสองก็พอใช้ได้ครับแต่ว่าต่อสามเป็นไถถิ่มแล้วครับ ดินที่ปลูกอ้อยดีที่สุดก็คือดินท่ามครับ ดินท่ามดินป่าเก่านะครับผม ออกดำๆแน่หน่อยนะครับ ต่อหาต่อหกนี่สบายครับผม หญ้าก็บ่ค่อยมีครับถ้าเป็นดินแบบนั้น ปลูกเสร็จแล้วก็ต้องฉีดยาคุมพร้อมครับ แม่นแท้ปลูกใส่หินลูกรังแบบนี้ตัดออกใส่หนาแรงครับ ลั่งครับอันนี้บ่ค่อยเกิดนะครับ มามาแล้วครับเสียเกอะ ครับผมเดี๋ยวพาไปชมแปลงอยู่หน้าผมไปอัปเดตกันต่อ อ่า ดินอยู่หน้าผมกะ ปลูกอ้อยได้ครับ ต่อมันก็ยังเก่งกับซี่ต่อครับ ถ้าดูแลได้ดีนะครับผม เบ้ย เบี่ยวแรงยางมาเลยครับ <laughs> ผ่านงูลอยน้ำมาเลยครับนะ เออ ครับ เอารถใหญ่มาไถเขาก่อนครับ เอาชั่วไปก่อนครับผม แปลงนั่นเสียกือเพิ่นก็มาไถเอานะครับเสียกือเพิ่นเอารถน้อยมาไถเอา ถอดพันซีออกให้มันเป็นพันสามครับมาไถคนเอาแต่ว่าเอาเอ็มเก้าหามาปลูกนะครับ อืม แปลงของเพิ่นน่ะ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยเข้าปานใดนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว อ๋อ อู้ เสียงก้อนขี้หินไหม เจ๋งเป้ง <laughs> ไปไปไป ยาวไปยาวไปเสียเกอร์ ครับ อ๋อ ตีดินก็ได้ค่อนข้างละเอียดครับ พอถึงว่าขี้ไล่แห้ง ปลูกได้สบายครับซ้ำเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับ หัวงานเนี่ยเอาไว้ถ้าเก็บรอบสุดท้ายครับผมเห็นบางคนบางเจ้าของเสียครับ เก็บหัวงานก่อนเลยครับผม หาเขาเก็บหัวงานก่อนมันจะเป็นร่องแล้วครับย่ามเขาแล่นมากก็ตกร่องเจ้าของแล้วครับผม ถ้าเขาไถให้เสียเขาแล่นวนก่อนนะครับแล่นวนก่อน อ่ารอบสุดท้ายค่อยไปเก็บมันครับ ไม่ต้องไปฟ้าวนะครับผม แล่นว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 นแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ครับย่ามนั่งค่อยเก็บหัวงานเที่ยเดียวครับ ไปเก็บก่อนแลนมาหาก็ลงร่องให้ฟังตักแหละครับ <laughs> นะครับผม นะครับโอ้เสียงดังกระหึ่มมาเลยครับ นะครับ รถใหญ่ไว้เวลาไปออกรับงานก็ได้เปรียบบางทีแหละครับ แม่นแถมมาไถผ่านสาม ไถผ่านสี่ได้บ่ก็ได้ครับผม แต่ว่ามันจะบ่ค่อยเข่าครับแถวนี้เพิ่นเน้นเอาเขาไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าเขาเลือก นะครับ เขาเลือกเท่าใดแห่งดีครับทางผม พากันมักเลิกๆครับ แต่ว่ามันแหกศีซ่าไทยรถครับไถพันซ้ำ ชั่วสีแล้วครับผม ถ้าพันหน่อยมันก็บ่ค่อยหามกันครับถ้าพันหลายใบมันหามกัน มันก็บ่ค่อยเข่านะครับ นี่ อู้ นายจะไถไล่ละประมาณห้าร้อยครับ ไถบุกเบิกนะครับผม นี่ โอ้ยไงขนาดครับ อ้าว วาด เสียงพานกินขี้ดินครับโอ้ เข็ดเขียวแห้งเลย นี่แล้วผมสไตล์หินเฮียนะครับ หรือว่าหินลูกลังครับผม พูดนะ เข็ดเขียวเลย นะครับ อ่ะ น่าจะแล้วแล้วครับ ไถผ่านบุกเบิกนะครับผมนอกนั้นก็เป็นหน้าที่ของเสียกึนะครับ ไปโอเคครับทุกท่าน คลิปนี้ภาพชมหน้างานนะครับ ของเสียกึอยู่ข้างบ้านผมแหละก็แวะมาส้มกันนะครับ พอดีก็เมาปุ๋ยแล้วก็ออกไปหาไอ้ ไอ้แปลงอ้อยที่เขาไอ้ตัดพันอ้อยให้ก่อนนะครับ ไปคลิปหน้า พบกันใหม่นะครับเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty.